อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งห้องครูดาทุกคนเลยนะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้เราเรียนในหน่วยของวันพ่อแห่งชาติ ซึ่งวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเรียนรู้ในเรื่องของดอกไม้ประจำวันพ่อนั่นเอง นักเรียนทราบไหมคะว่า ดอกไม้ประจำวันพ่อคือดอกอะไร และมีสีอะไร เดี๋ยววันนี้ครูดาจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องของดอกไม้ประจำวันพ่อกันนะคะ ดอกไม้ประจำวันพ่อนั่นก็คือ ดอกพุทธรักษา นี่ค่ะนักเรียนดอกพุทธรักษา ซึ่งดอกพุทธรักษาเป็นดอกไม้สีเหลืองประจำวันพ่อแห่งชาติ และดอกพุทธรักษาถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ประจำวันพ่อแห่งชาติ เนื่องจากดอกพุทธรักษามีสีเหลืองซึ่งตรงกับสีวันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ และสีประจำวันพ่อนั่นก็คือสีเหลืองนั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของดอกไม้ประจำวันพ่อและสีประจำวันพ่อแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูดามีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนได้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ดอกไม้ประจำวันพ่อคือภาพใด เก่งมากค่ะ ถูกต้องแล้วก็คือดอกพุทธรักษานั่นเองค่ะ สีประจำวันพ่อคือสีใด เก่งมากค่ะ ถูกต้องสีเหลืองนั่นเองค่ะ ตบมือให้คนเก่งทุกคนเลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วัสสลามค่ะ